สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรียนภาษาจีนกับ Chineseaholic วันนี้เรามาเรียนคำว่า โหยฉีกับเทอเปีย ซึ่งทั้งคู่มีความหมายใกล้เคียงกันว่า โดยเฉพาะแต่การใช้งานต่างกันเล็กน้อยค่ะ เซียงถงเตียน จุดที่เหมือนกันก็คือ ทั้งสองคำนี้สามารถทำหน้าที่เป็นคำวิเศษ ใช้เพื่อบอกว่าบางสิ่งโดดเด่นมากในภาพรวม หรือเมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งอื่นมักจะอยู่ในส่วนหลังของประโยค ตัวอย่างประโยคเช่น
我对音乐很感兴趣，尤其特别是贝多芬的音乐，我喜欢极了。
ปู้ถงเตียน จุดที่แตกต่างกันก็คือ โยฉีสามารถตามด้วยคำว่าชื่อหรือไม่ก็ได้ แต่เทอเปีย โดยปกติจะตามด้วยคำว่าชื่อ ตัวอย่างประโยคเช่น
这次活动办得很不错，尤其王老师讲的那个做事，给我留下很深的印象。这次活动办得很不错，尤其王老师讲的那个做事，给我留下很深的印象。
ข้อที่สอง เทอเปีย เมื่อทำหน้าที่เป็นคำวิเศษ สามารถมีความหมายว่าเป็นพิเศษหรือมากเพื่อเน้นระดับได้ ตัวอย่างประโยคเช่น
那本小说讲了一个爱情故事，很浪漫，让人特别感动。
ข้อที่สาม เทอเปีย สามารถทำหน้าที่เป็นคำคุณศัพท์ได้ โดยมีความหมายว่าแตกต่างจากคนอื่นหรือไม่ธรรมดา ตัวอย่างประโยคเช่น
如果您有什么特别要求或任何不清楚的地方，请和我们联系。
เข้าใจแล้วใช่ไหมทุกคน งั้นลองทำแบบฝึกหัดดูนะ แล้วมาพิมพ์คำตอบไว้ในคอมเมนต์ใต้โพสต์กันเลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามไว้จะได้ไม่พลาดบทเรียนใหม่ๆกันนะ 今天我走了再见。